สนามกทม หลักสี่กทมเขต9นี่ก็อย่างที่คุณอนิยาบอกแหละ ผู้หญิงลงเหมือนกันแต่ผู้หญิง เขตหลักสี่ของพลังประชารัฐนี่ก็บู๊ดุเดือดเลือดพล่านตั้งแต่ยกแรกเลย
แล้วผู้หญิงคนนี้ไม่จบนะคะ
ไม่จบแล้วก็
ค่ะ
เดินหน้าลุยนะครับคุณสรันรัตน์เจนจาคะนะครับผู้สมัครกทมเขต9หลักสี่จตุจักรของพรรคพลังประชารัฐนะครับเมื่อวานนี้มอบ
ค่ะ
หมายให้ผู้ช่วยนะครับคือนายศิระขาวนุ่นไปร้องเรียนต่อกกต.กรณีที่นายอรรถวิชช์สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรคกล้าผู้สมัครจากพรรคกล้าให้สัมภาษณ์ ในรายการทางทีวีนะครับบอกว่าพลังประชารัฐเนี่ยน่าจะส่งคนที่มีคุณภาพมากกว่านี้มาลงสมัคร
อืม
คุณสรารัตน์บอกว่านี่เข้าข่ายหาเสียงลักษณะโจมตีใส่ร้ายป้ายสีถือว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับหลอกลวงใส่ร้ายด้วยความเท็จอะไรต่างๆก็ว่าไปก็ยกข้อกฎหมายไปแล้วก็ส่งคนไปร้องเรียนนะครับแล้วก็มีประเด็นที่คุณสรรัตน์พูดถึงว่าได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านที่อยู่อาศัยในชุมชนริมคลองที่ถูกนายอรรถวิชช์พาดพิงว่ามีการซื้อเสียงโดยไม่มีหลักฐาน ชาวบ้านในพื้นที่ก็เห็นว่านายอรรถวิชช์เนี่ยดูถูกและกล่าวหาว่าพวกเขาขายสิทธิ์ขายเสียงของตัวเองจนมีการแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมากมาย บอกว่าอยากเป็นคนหลักสี่ได้เงินหัวละตั้ง 3,000 อะไรประมาณอย่างนี้ครับบอกโอ้ชาวบ้านเนี่ยไม่พอใจมากเลย
อื ม อืมอืม
นะครับ ถูกกล่าวหาว่า รับเงินทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็หนึ่งไปฟ้องร้องกกต. 2ก็บอกเนี่ยชาวบ้านก็ไม่พอใจคุณอรรถวิชช์นะชาวบ้านที่ริมคลองเนี่ยนะไม่รู้คนไหนนะไม่ได้ระบุชื่อสมบัติสมชายอะไร
อืม ค่ะ
นะ
ค่ะ
นี่ <laughs> แหละครับ
เอาล่ะก็นี่ก็เป็นความร้อนแรงนะคะในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้
ครับ
นะคะชุมพรสงขลาแล้วก็ส่วนเขต9กรุงเทพมหานครก็เป็นสิ้นเดือนมกราคมนะคะ
สิ้นเดือนนะครับ